ไม่กินเด็กค่ะไม่กินเด็ก ก็พร้อมเคลียร์นะคะ ระหว่างเอ็มมี่กับครอบครัวโลโซนะคะ ทุกอย่างมันคือเรื่องจริงค่ะ เอ็มมี่เข้ามาดูแลเสือก็คือเรื่องจริงด้วยนะคะ เอ็มมี่รักเสือเหมือนที่พ่อแม่เสือรัก อันนี้ก็คือเรื่องจริงด้วยนะคะ แต่ว่าไม่มีคำไหนเลยที่เอ็มมี่บอกว่าเสือเป็นพ่อของลูก ไม่มีคำไหนเลยที่เราบอกว่าเป็นแฟนกัน ที่เอ็มมี่เรียกว่าพ่อกับแม่ขอบคุณที่พ่อกับแม่มั่นใจในตัวเอ็มมี่ก็เพราะว่า เอ็มมี่เข้ามาดูแลเสือในฐานะน้องรัก ในฐานะที่เพื่อนคนหนึ่งหรือพี่คนหนึ่งที่อยู่ในวงการเดียวกันจะเข้ามามอบสิ่งดีๆ และก็มอบงานดีๆให้กับเสือ วันนี้เอ็มมี่และฮันนี่เข้ามาดูแลเสือในฐานะผู้จัดการส่วนตัวค่ะ คือจริงๆแล้วเอ็มมี่อยากจะบอกว่า ต้องขอบพระคุณพ่อเสกกับแม่การมากๆที่มั่นใจในตัวเอ็มมี่นะคะ บอกตรงๆว่าเอ็มมี่ก็ช็อกเหมือนกันที่พ่อกับแม่มั่นใจเอ็มมี่ขนาดนี้ และก่อนที่เอ็มมี่กล้าที่จะเปิดตัวว่าเฮ้ยเรามาดูแลน้องในฐานะผู้จัดการเนี่ย ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราจะมีการเซ็นสัญญากัน เอ็มมี่เนี่ย ก็ได้พิสูจน์ตัวเองโดยการที่เฮ้ยเราจะเป็นผู้จัดการคนได้จริงๆหรอ ก็ ส่งงานให้น้องได้ประมาณ 3-4 งานนะคะ แล้วก็มันก็มีละครอยู่หนึ่งเรื่องนะคะ ที่เขาบอกว่าอยากได้พระรองก็เลยเอาน้องเนี่ย ไป casting แต่ตอนนั้นเราไม่ได้บอกว่าน้องเป็นลูกใครนะคะ ก็สรุปว่าน้องเนี่ยได้เล่นเป็นพระรองจริงๆด้วย ซึ่งเอมมี่ก็เลยมองว่า พอน้องได้งานดีๆแบบนี้แล้ว ได้เล่นละครดีๆแบบนี้ ช่องดีๆแบบนี้ เอมมี่ก็เลยโอเคตัดสินใจในการรับเป็นผู้จัดการส่วนตัวน้องเสือ จากนี้ไปหนูอยากให้ทุกคน ให้กำลังใจเอมมี่กับเสือ เพราะว่ามันไม่ง่ายเลยค่ะ กับการที่เอมมี่จะต้องดูแลใครสักคนหนึ่งที่พ่อแม่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้ว หนูอยากให้ทุกคนเห็นศักยภาพของหนูค่ะ เรื่องทั้งหมดมันก็มีแค่นี้เองค่ะ บอกตรงๆเลยว่ามันไม่มีคำไหนเลยที่หนูบอกว่าหนูเป็นแฟนกับเสือหรือเสือเป็นพ่อของลูก อย่าเข้าใจเสือผิดนะคะ แล้วก็ วันนี้เอมมี่อยากขอกำลังใจจากทุกๆคน เพราะว่าเนื่องจากเสือเนี่ยเขามีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว เขามีคุณพ่อคุณแม่ แต่วันเนี้ยพี่การ พี่เสกเขาพูดกับเอมมี่ว่าเสือเขาอยากโตด้วยตัวเอง เสือเขาอยากประสบความสำเร็จด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพ่อกับแม่ และที่ผ่านมาเอมมี่ก็บอกตอนแรกไปเลยว่าเอมมี่เนี่ยปฏิเสธในการเป็นผู้จัดการ เดี๋ยวเอมมี่หาผู้จัดการเก่งๆให้ พี่การก็ไม่ยอมนะคะ แล้วหนูอ่ะเรียกพี่เสกอะว่าพ่อมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยได้มีการแบบว่าคุยงานแล้วก็จะได้ร่วมงานกับพ่อแล้วก็อย่างหนึ่งเขาเป็นศิลปินค่ะ หนูก็ให้เกียรติพ่อแล้วเรียกพ่อแบบนี้มาตั้งนานอยู่แล้ว อย่าเข้าใจพวกเราผิดนะคะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ ไม่กินเด็กค่ะ ไม่กินเด็ก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ